สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับระบบจำลองการขุดนะครับและระเบิดหินนะครับหินดินเนาะ ก็เราทำระบบจำลองขึ้นมานะครับโดยมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกันนะขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะต้องเลือกก่อนนะครับว่าเราจะใช้หินเราจะระเบิดหินประเภทไหนนะครับมีหินแกรนิตหินปูนหินทรายเนาะตอนนี้สมมติเราลองดูหินแกรนิตก่อนนะครับใช้คีย์บอร์ดตรงนี้เลือกนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มแล้ว จะเห็นได้ว่า
ขั้นตอนแรกของการระเบิดหิน คือการเจาะรูระเบิด
มีตัวละครบนทีวีนะครับบรรยายว่าต้องทำอะไร
ให้ใช้แผ่นโยกที่มีไฟกระพริบในการเจาะรูระเบิดค่ะ
แต่ละฉากสามมิติของเรานะครับ ก็บินไปยังตำแหน่งที่เราจะทำการระเบิดหินนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นหน้าผานะครับนะจุดบริเวณด้านขวานะครับ แล้วก็มีรถไปอยู่ตรงนั้นแล้ว นั้นเราจะใช้แท่นตรงนี้นะครับ จอยสติ๊กตรงนี้เนี่ยในการที่จะควบคุมความลึกนะครับของการขุดดูซิว่า เราอยากจะฝังระเบิดลงไปลึกแค่ไหน ซึ่งมันมีผลนะครับต่อการระเบิดในของหน้าผาตรงนี้ นั้นเราลองขุดดูนะครับ ลองขุดปุ๊บ นะก็จะเห็นได้ว่าฐานสั่นด้วยนะครับ
ให้แผ่นโยกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความลึกที่ต้องการ
สร้างความเหมือนจริงนะครับให้กับผู้เล่น
ซึ่งความลึกของรูระเบิดนั้น
แล้วก็บนจอนะครับก็แสดงระดับความลึกนะครับของหลุมที่เราทำการขุดอยู่ในขณะนี้
จะส่งผลต่อความสูงของหน้าเหมือง ที่ทำการระเบิด เมื่อพอใจแล้ว
ตอนนี้ก็ขุดลงไปลึกพอสมควรละสมมติเอาแค่นี้นะครับ
ให้กดปุ่มที่มีไฟกระพริบค่ะ
ผมปล่อย เนาะ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับที่แป้นควบคุมปึ๊บ
ขั้นตอนต่อไปคือการเติมวัตถุระเบิดด้วยการหมุนวาล์ว
step ต่อไปนะครับก็คือเรามาที่สถานีเติมวัตถุระเบิดนะครับ
วัตถุระเบิดค่ะ
ซึ่งเราจำลองการเติมเนี่ยโดยการหมุนนะครับแท่งตัวนี้ เนาะแล้วเราก็หมุนไปนะครับก็จะเห็นในบนจอเนี่ย
ขอให้เติมปริมาณวัตถุระเบิด
วัตถุระเบิดสีขาวๆคล้ายๆเกลือเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกเติมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ลงไป จนถึงตก การระเบิดค่ะ
เราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าวัตถุระเบิดเนี่ยจะได้มากเท่าที่เราต้องการ เติมไปเติมไปสมมติเอาแค่นี้นะครับก็กดโอเคเนาะปุ่มนะครับบนแป้นบังคับปั๊บ
ในการจุดระเบิดต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัย
ก็ไปที่สถานีสุดท้ายนะครับ
เราจะต้องชาร์จไฟฟ้าเข้าเครื่องจุดระเบิดก่อน
สถานีจุดระเบิดนะครับซึ่งตอนนี้กดระเบิดยังไม่ได้นะครับ
และเมื่อ เกิดการจุดระเบิด
เพราะว่าในทางการเหมืองเนี่ย
ให้หมุนวาล์วด้านหน้า จุด
ถ้าเราจุดระเบิดได้ทันทีเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ดังนั้นเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการชาร์จไฟก่อนนะครับเราก็จะมาชาร์จตรงนี้
ค่ะ
เนาะ เราหมุนนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันชาร์จเต็มที่
ตอนนี้พร้อมจะทำการจุดระเบิดแล้ว
เนาะ ซึ่งพอชาร์จเต็มที่ก็จะเห็นได้ว่าไฟสัญญาณอันตรายเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ
ขอให้เปิดคันโยกเพื่อสัญญาณระเบิดค่ะ
และถ้ากดปุ๊บก็จะระเบิดเลย สัญญาณอันตรายมาแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าระเบิดที่ใส่ไปเมื่อกี้ขุดแล้วจะเป็นยังไง โอ้ พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ได้กี่คะแนน 9 คะแนนนะครับ โอ้โห สุดยอด คนทำยังไม่ได้เต็ม 10 เลย ไม่รู้ว่าไงเหมือนกันเนี่ย โอเคครับ ระเบิดน้อยไปหน่อยนะต้องใส่ระเบิดอีกนิดนึงก็
เมื่อชนิดหินที่ต้องการ
วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม
เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดปุ่มที่มีไฟกระพริบค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ